ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมกลับมากันอีกครั้งกับเกม Diablo สี่ นะครับ โดยวันนี้ จะพามาเก็บ Codex ตัว Aspect ที่ชื่อว่า Aspect of the Corruption นะครับผม ก็มาถึงก็กดตัว Y กันเลยครับผม แล้วกดที่ Codex of Power กดที่ Show My Card เนาะ แล้วก็ Offensive ตัวนี้ครับผม Aspect of Corruption อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มันมาตีกูวะ โอเค กลับมากันอีกครั้ง เพิ่มความแรงของ เพิ่มความแรงแล้วก็เอฟเฟกของสกิล Imbuement นะครับ ก็คือสกิลที่เอาไว้เคลือบพิษ เคลือบ Shadow เคลือบน้ำแข็งเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมาเล่นสายยิงเนาะ หลักๆมันจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก ก็เลยต้องมาเก็บตัวเอฟเฟกตัวนี้ซะหน่อย ก็คุณก็กด Codex of Power กดตัว Y กด Show My Card กด Offensive เลือกแล้วก็กด Pin on Map ได้เลยครับ เอ้ย อันนี้สิ กด Pin on Map เนาะ มันก็จะ mark ใน map ให้ นี่ มันอยู่ตรงนี้แหละ ผมเดินมาละ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เข้าลงดันกันเลยเนาะ เดี๋ยวดันใจ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แต่ตัวผมมันไม่ไม่ ของมันยังไม่ครบอะครับผม เพราะว่าตอนแรกเราเล่นสาย เอ่อ Twisting Blade เนาะ แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นตัว ผม ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นสายธนู อ่า พอเปลี่ยนมามันมีปัญหา ตอนนี้มันมีปัญหาตอนตรงเลือดมันไม่รีไง เลือดมันน้อยอะครับผม เนี่ยเห็นไหม ยามันหมดอะ เอ่อ quest ของ dungeon ก็คือฆ่าตัว creeper เนี่ยสามตัวนะครับ ก็จะผ่าน โอเค ไปลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวยิงนี่ให้ดูเลยนะครับ ว่า เปลี่ยนมาเนี่ยมันใช้สกิลอะไร หลักๆก็คือจะใช้ตัวเคลือบ แล้วก็ core skill เป็น อันเนเชียนพาอันเนี้ย เออ ตัวเนี้ยเนี่ยยิงทะลุ ผมเรียกยิงทะลุให้แล้วกัน <laughs> แต่ละอย่างอ่านยากชิบเป่งยิงทะลุครับผม ก็จะเป็นตัวยิงทะลุเนาะ เนี่ยมันจะตายอ่ะ เลือดมันไม่รีไง แล้วคือถ้าไม่มียาก็จบ ผมต้องไปหาของ ที่มี option ที่มัน regen หน่อยอะครับผม เพราะตัวเก่าผมไม่ได้รีมันได้ มันได้เลือดตอนนอนฆ่าเนี่ย วันนี้มันผมเดี๋ยวไม่ได้ใส่ เดี๋ยวผมต้องลอง เอาเพชรออกก็ใส่กะโหลก หลักๆผมจะต้องเก็บ combo point นะครับ มันถึงจะแรงนะ ถ้าไม่มีก็ไม่แรง เห็นไหม ถ้าช็อตที่สองมันไม่มี combo point เนาะ ก็ไม่แรงอะ ไอโอโน่เมื่อกี้ไปไหนวะ เนี่ยผมต้องตี ตีมอนสักสองสามแชะเอา combo point ก่อน แต่ว่าเห็นมัน มันแตก มันแตกแบบสะสะใจเดียว เวลามันแตกเป็นเส้นเนาะ มัน มันคนละสไตล์กัน เขาเรียกแหละคนละความรู้สึกนะ แหมมันแตก ตัวพิษตัวมืดเนี่ยผมเอามาไว้แบบว่า มันระเบิดเนาะแล้วมันก็ regen mana เอาไว้แบบว่ายิง ยิงนัดที่ไม่ใช่นัดแรกอะเอาให้มันจะได้ระเบิดนะ เผื่อถ้ายิงนัดแรกมันไม่ตาย แต่หลักสำคัญคือผมต้องเก็บ combo point ก่อน มันลั่นนะ โอ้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 โห หมดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เราเหรอมันสิ อืม มันคนคนละความรู้สึกกันเนาะกับตัวตอนเล่นตัวโน้นตอนเล่นตัว มีดคือตัวเนี้ยมัน มันจะใช้ เขาเรียกอะไรใช้สติมากกว่า เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมัน มันเน้นแบบว่า เข้าไปตะลุมบอลแล้วกดมั่วๆมั่วๆมั่วๆไปเลยเงี้ย เดี๋ยวมีดมันก็แกว่งไปโดนเองนะครับนึกออกไหมเออ แต่ตัวเนี้ยมันต้องมาคอยเก็บ อืม เนี่ยเก็บ combo point แล้วยิงก็จะได้คือได้ผลกว่า คือฝืนยิงยิงธรรมดาแบบว่ายิงไม่มี combo point มันมันก็ได้แต่ว่ามันเบากว่าเยอะ ก็เลยต้อง ดูเก็บ combo point หน่อยเนาะแต่ผมมีดาบ ผมมีมีด unique เนาะมันจะเป็นตัวเอ่อ condemnation ก็คือมันมีโอกาสที่ผม แชะเดียวแล้วผมจะได้ combo point สามแต้มเลยอะไรเงี้ย ล็อกเฉย เนี่ยผมยิงสองแชะผมได้ combo point สามแต้มละ เนี่ยเห็นไหม ก็คือมันเป็นผลของมีดนั้นเพราะถ้าปกติผมจะต้องตีสามครั้งมันถึงจะได้ combo point สามแต้มเนาะ เอาหายไปแล้วโอ้โหหายตัวว่ะ ร้ายกาจนักนะ
I'm not ready yet.
มันต้องแบบว่า ต้องดูต้องมีจังหวะที่แบบว่าจะเก็บ combo point เนาะ มันไม่ได้บู๊อ่ะมันไม่ได้บู๊แบบตัวเก่า แต่ตัวเก่าผมบู๊แล้วผมผมตายว่ะมัน <laughs> มันชอบเข้าไปโดนระเบิดตายไง เออ ผมก็เลยว่าจะลองเปลี่ยนสายดูหน่อยว่าเป็นยังไง อันไหนที่มันแบบว่า ถูก เข้าทางเรามากกว่า ถูกจริตเข้ามือเนาะ เนี่ย ผมชอบตอนมันแตกเท่ดิ แต่แค่เก็บเก็บ combo point นี่แหละ ถ้าเป็นสีดำนี่ระเบิด แต่มันจะต้องมันจะต้องแบบว่าตายนะถึงจะระเบิดนะ ถ้าไม่ตายก็ต้องยิง สีดำซ้ำอีกรอบอะไรเงี้ย อ๋อยาหมด แมนนะตัวนี้มันเป็นแมนนะเป็นคนนะผมว่ามันเป็นคน ขวดสีอะไรเนี่ยอ่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า เอ่อไหนวะ เนี่ย ใช่ไหมวะ ไหน แมนสเลง เอาเนี่ยแหละ นี่เพิ่มเด็กยี่สิบห้าลองใช้ไม่เคยใช้เลยของบัฟตัวนี้ไปคราฟมาที่ เอาพวกสมุนไพรไปคราฟ มันก็จะมีตัว ขวด เนี่ยถ้าเป็นสายมีดนะผมโดนตัวนี้ผมตายตลอดเลยไอ้ตัวที่มันมีแสง ปล่อยไฟที่พื้นเนี่ย เนี่ยคือเข้าไปบวกแล้วตาย เก็บหมดครับช่วงนี้ช็อตรี skill ทีละหกแสนกว่า บ้าหรือเปล่า แต่มันจะแพ้ทาง แพ้ทางไอ้ไอ้มอนที่มันมีบาเรีย เหมือนยิงแล้วมันมันไม่เข้าไปข้างในวะ อ้าวร่วงไปดิ <laughs> ผมยังเอาตัวตัว dash มาอยู่เนาะเพราะว่าผม ติด skill นี้ว่ะแบบว่า ใช้ตลอด เวลาใช้เหมือนใช้แทนการการการหลบการเดินอย่างเงี้ย มันเร็วดีไงเนี่ย ก็เลยยังเอามาอยู่เป็น skill เคลื่อนที่เนาะ ไหนเนี่ยยังยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนะเนี่ยสามเท่าเดิมเนี่ย เนี่ย ต้องแชะแชะเก็บ combo point แชะแชะ โอ้โห อ้าวนี่คืออีเวนต์อะไรวะ ไม่ได้ดูเลย เอ ตรงนี้เนาะ เนี่ยบาเรียอย่างเงี้ย เออ เรายิง มันไม่ผ่านมันไม่ผ่านเข้าไปเราก็ต้องเข้าไป เราต้องเข้าไปสู้มาข้างใน เรียบร้อย ตายเป็นหนึ่งครับผม บทจะง่ายก็ง่ายบทจะยากก็ยากอะไม่รู้อะ แต่ก็สนุกดีเพราะว่าเล่นตัวมีดมาทั้งนานแล้วเหรอเปลี่ยนบ้าง ตอนนี้เลเวลเจ็ดสิบสองครับผม ระเบิด ระเบิดสะใจนะ เห็นไหม <laughs> ไอตอนนั้นเล่นมีดก็ชุ่งชิงชุ่งชิงแตกสะใจดีตอนนี้เปลี่ยนมายิงนี่สะระเบิดสะใจดีแก ยิงไม่โดนพะโถ โดนไฟเนี่ย โอ้ ง้างมาแต่ไกลง้างมาแต่ไกลเชีย แต่ไกลเชียว เนี่ยมันไม่มี combo point เนี่ยถ้ามีมันก็จะแรงหน่อย เนี่ย เรียบร้อย เนี่ยถ้าไม่มีมันก็ยิงแบบ ยิ่งมีตัวเดียวด้วยเนี่ยยิ่งเบาเลย แล้วสู้บอสยากด้วยสายเนี้ย จริงๆผมว่ามันสู้ได้แต่ผมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเอา skill อีกอันมาเนาะ เปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นตัว rapid ที่มันยิงรัวๆปิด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 เออ น่าจะโอเค อ้าวไม่ใช่สิ สองตัวโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย อีกทีสิบสองที แชะแชะเนี่ยเก็บ combo point ครับผม จากนั้นก็โอ้โหยังไม่โดน ถ้าผมก็จะแบบว่ายิงพิษไปก่อนเนาะให้มันแบบว่า ลดเลือดมันไปก่อนแล้วก็เราตามด้วยตัว ยังไม่โดนนะตามด้วยตัวระเบิด ตัวที่เป็นชาโดว์มันจะระเบิด แล้วก็ตัวชาโดว์เนี่ยมัน มันได้มานาด้วยครับเวลาฆ่า สองสาม อ้าว อ้าว ถ้ารู้ว่ากะกะว่าเดี๋ยวอีกทีมันก็ตายงั้นก็ไม่เก็บละ combo point ยิงไปเลย ไอ้ตรงด่านเนี้ยมันมันมันลากยากนะผมว่า อืมอืม โกโก้คานไม่ดิพวกลูกกระจอก <laughs> เก่งกับกีกี้ครับผม เราเป็นสายเก่งกับกีกี้เก่งกับกีกี้ เนี่ยใส่พิษก่อนเนาะ ที่จริงอ่ะสามารถเอา skill เคลื่อนที่มา skill เดียวได้ไงคือตรงเนี้ย ตัวหายตัวนี้ไม่ไม่จำเป็นก็ได้ผม save ไว้ก่อนเฉยๆเพราะผมลองเอา ลองเอา skill กับดักมาแล้วลองเอา skill ตัว ไอ โอ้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  ผมลองเอา skill กับดักมาแล้วลองเอา skill กระโดดมาแล้วอะไรเงี้ยแบบมันผมไม่ได้กดว่ะผมกดไม่ทันอ่ะ ผมกด ผมจะกดแค่สามอันไง เออ ก็เลยเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเอานี้ไว้ใช้แบบตอนฉุกเฉินอะไรหรือว่าเวลาถ้าไป เจอ พี วี พี หรือว่าอะไรเงี้ย โอ้เจออะไรวะหน้าสั่นเลย เนี่ย คือเราก็ได้อีก feeling หนึ่งไง โชโชเหลือหนึ่งตัวอยู่ไหนอ่ะ เอ่อตรงนี้เหรอ เนี่ย โอ้โห อะไรวะ ล้ม ล้มเฉย ใครยิงกูวะ เดี๋ยวได้ skill นี้มันมัน Punisher อ่ะ มัน ชอบเข้าไปใกล้ แต่ของมันยังไม่ค่อยมีครับผมอยากได้ regen หน่อย อ้าว อยู่ไหนเนี่ย หินตกใส่หัว โอ้โห เปิดโกโก้คัน ระเบิดครับผมโกโก้คัน ผมบอกแล้วบทจะง่ายก็ง่ายบทแบบยิงไม่โดนไม่โดนอะไรมันยากเฉยเลย โอเค ลากหน่อยเพื่อความโปร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ติดขังโดนขัง โลกแล้วโลก โลกจริงนะเวลาแบบว่าโดนลุมเยอะๆคือแบบว่า ไม่กล้าเก็บ combo point แล้ว โอ้โห เต็ม ไหนอีกตัวอ๋อนั่นไง อ๋อเนี่ยเต็มเต็มเต็มอะไรนี่มันตัวชายของเราด้วย หนึ่งสองสามยิง หนึ่งสองสาม ยิง โอเคไป ไปไปมามาแทบไม่ได้ใช้เลยตัว dash เออ ไม่งั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัว ตัวตัว dash เป็นตัว ธนูน้ำแข็งนะ นี่บอสเหรอวะทำไมไม่มีอะไรบนหัวเลย มันวางกับดักไว้ <laughs> รู้นะ รู้นะ เออเออ เอ้า โอ้วัดขี้กาก นี่เราก็ได้มาแล้วครับ Aspect of Corruption เราก็ไปลองเลย ว่าใส่ตรงไหนได้บ้าง ใส่ได้เก่งขึ้นไหมเนี่ย มีตังค์เปล่าวะเดี๋ยวก่อน ต้องขายของก่อนเว้ย ช่วงนี้ช็อต มันชอบไม่มีตังค์ <laughs> ซ่อมทีแสนกว่าสองแสนตายบ่อยเกิน ของคนอื่นนี่เดินผ่านเดินผ่านม่อน
Oh, I've got more than baubles, traveler.
ม่อนแตกตายหมด
Have a look. You don't want that.
ขายเกลี้ยงอะครับผม ไม่สนอะ เพราะตัวนี้บอกจะตัดนะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ ค่อยดู
All things have value, I suppose.
โอเค แล้วก็ไปดู ที่โอลิมปิก
I can't do that here.
ไหนอยู่สูงให้ด้วยโอลิมปิก เนี่ย เป็นชั้น สูงเราอะ
Don't stand. Hand it over.
โอเคแล้วมันเอาใส่ ใส่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย อันนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ มันเป็นรูปขวานอันนี้มันไม่มีรูปขวานใช่ไหม โอเค อันนี้อ่ะ เนี่ยผมใส่แทน Twisting Blade ดีกว่า โอเคนี่ครับผม ดู Implement Skill Effect ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดไป โชว์ นี่เอามาเสริมทับอีกอันหนึ่ง Effect สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเออมันเป็นสร้อยคอน่าจะเพราะว่ามันเป็นสร้อย
Don't be a stranger.
คอ
Come back soon.
ถ้าเราดูเราจะเห็นว่าเออนี่ เออมันต้องดูตรงไหนว่าที่มันจะบอกว่า ถ้าใส่ตรงไหนจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใส่ตรงสองมือเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะถ้าใส่ตรงหนึ่งมือก็จะได้เปอร์เซ็นต์น้อยอะไรเงี้ยครับ นี่ ทำไมตัวผมมันวุบวับวะเพราะยานี่เหรอเออก็จบไปเพียงเท่านี้ครับกับตัวการเก็บ อ่า Aspect Skill ของ Aspect of Corruption เพื่อเอามาเพิ่มความแรงของ Skill Imbuement เอ่อ Imbuement ก็คือตัวเคลือบพิษ เคลือบพิษ เคลือบ shadow แล้วก็เคลือบน้ำแข็ง ก็คือ skill สามตัวนี้มาเสริมความแรงให้กับ skill สามตัวนี้สำหรับคนที่ เน้นเคลือบเนาะ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ